ตำราวิชานะครับสวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็ได้มาเยี่ยมเยียนน้องๆนะครับพี่ก็เป็นศิษย์เก่าราชมงคลอยู่นี่นะครับก็อยากจะมาให้ความรู้กับน้องๆข่าวสารนะครับในการ แข่งขันรถนะครับ เห็นรูปแล้วคงไม่ใช่ธุรกิจส่งออกนะครับวันนี้พี่เอามาขำๆนะครับ นี่นะครับรูปซาเล้งนะครับ สามล้อนะครับไม่ใช่นะครับวันนี้พี่ไม่ได้มาส่งผักนะครับแต่พี่มานะครับมาโปรโมทนะครับการแข่งขัน Formula Student นะครับ Thailand 2013 นะครับ น้องๆทุกคนเคยทราบไหมครับ แว่นเคยทราบป่ะครับ
เคยครับ
อ๋อนะครับก็อยากจะให้ความรู้นะครับวันนี้นะครับพี่ก็ มาให้ความรู้และสาระดีๆนะครับและก็ข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับวงการFormula Student นะครับ วันนี้พี่ก็มีใบสมัครนะครับมาให้น้องๆนะครับเผื่อสนใจเข้าร่วมทีมนะครับเข้าร่วมทีมเป็นส่วนหนึ่งของ ทีมแข่งขัน Formula Student Thailand นะครับในการกรอกใบสมัครนะครับก่อนที่จะกรอกใบสมัครพี่อยากจะ แนะนำน้องๆแล้วกันคนที่ยังไม่มีความรู้นะครับ ในการแข่งขัน Formula Student นะครับ เป็นการแข่งขันในด้านเชิงวิชาการและก็เชิงโครงสร้างนะครับ ของรถนะครับ คำว่า Formula Student นะครับใครเคยดูไหมครับคลิป รถที่วิ่งนะครับเสียง นะครับ F1 นะครับเคยฟังไหมครับ เคยไหมครับมันเหมือนกันนะครับแต่ว่า F1 เนี่ยจะย่อส่วนลงมานะครับ Formula Student นะครับจะย่อส่วนลงมาจาก F1 นะครับ กติกานะครับของรถเนี่ยคันเล็กๆเนี่ยครับนักศึกษาเห็นไหมครับน้องๆนะครับคันเล็กๆก็ประกอบไปด้วยนะครับ เหมือนกันกับรถยนต์นะครับแต่ว่าจะขับได้แค่คนเดียวนะครับไม่มีสาวๆมานั่งข้างนะครับ ล้อก็สี่ล้อเหมือนกันนะครับแต่กติกามีอยู่ว่าเครื่องยนต์ต้องเป็น600 ซีซีนะครับไม่เกิน600 ซีซีนะครับถึงจะเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับหรือจะเป็นระบบหัวฉีดก็ได้นะครับ ในการแข่งขันนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับ การแข่งขัน inspection นะครับ inspection นะครับคือการแข่งขันในรูปแบบโครงสร้างของรถนะครับซึ่งน้องออกแบบมายังไงนะครับรถเขียนแบบโครงสร้างนะครับวันนี้พี่ก็ไม่ได้เอารูปมาให้น้องๆดูนะครับแต่ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ1นะครับโครงสร้างนะครับ inspection นะครับในการแข่งขันนะครับ ในการแข่งขัน inspection นะครับจะทำการแข่งขันตรวจสอบโครงสร้างนะครับ ของรถ Formula Student นะครับว่าน้องปีกนกน้องออกแบบมายังไงนะครับโครงสร้างล้อน้องออกแบบมายังไงท่อไอดีท่อไอเสียน้องออกแบบมายังไงนะครับ 2นะครับในการแข่งขัน cost นะครับ cost น้องๆทุกคนก็อาจจะพอรู้นะครับ cost คือต้นทุนการผลิตนะครับของรถนะครับ Formula Student นะครับ cost นะครับประกอบไปด้วย เช่นน้องๆนะครับ สร้างรถ Formula Student มา น้องก็ต้องได้ซื้อน็อตซื้อล้อซื้อเหล็กนะครับ ในการ ตีเป็น cost เนี่ยเขาจะในรูปเล่มของเอกสารนะครับ จะไม่ตีเป็นเงินไทยนะครับ จะตีเงินเป็น USA นะครับเงินดอลลาร์นะครับ ในการแข่งขัน cost นะครับ จะประกอบไปด้วย รายละเอียดต่างๆของโครงสร้างรถนะครับ ซึ่งต้องศึกษาอย่างแท้จริงนะครับ ถึงจะเข้าใจนะครับ ในเรื่องส่วนของ cost นะครับ นักศึกษาที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็พี่ๆก็อยากจะแนะนำให้เข้าอยู่ทีมด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเขียนใบสมัครนะครับ3นะครับ ในการแข่งขันนะครับ ก็จะแบ่งออกไปเป็น ในการแข่งขัน ตรวจสอบสมรรถนะนะครับของรถคันเล็กๆเนี่ย Formula Student นะครับ แบ่งออกไปดังนี้นะครับ1นะครับในการแข่งขัน Acceleration นะครับ Acceleration นะครับคือการแข่งขันวิ่งรถทางตรงนะครับ หรือเรียกง่ายว่า drag นะครับ วิ่ง ระยะทางนะครับ 75 เมตรนะครับ ให้ นักศึกษาเนี่ยอยากให้นักศึกษาเนี่ยทราบนะครับว่าในการแข่งขัน drag นะครับทำไมถึงต้อง 75 เมตรนะครับ drag ของรถ Formula Student นะครับ ในการแข่งขันรถ Formula Student นะครับไม่ต้องการที่จะ วิ่งระยะไกลนะครับ เพียงแค่ต้องการเศษเสี้ยวหนึ่งนะครับ เพื่อนำมาคำนวณนะครับ หาว่าในระยะที่ อัตราเร่งนะครับที่ 75 เมตรเนี่ยประสิทธิภาพสูงสุดของรถ Formula Student ที่ พี่นะครับทำนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นะครับ2นะครับ การตรวจสอบเบรกนะครับ ซึ่งอยู่ในการแข่งขันนะครับเบรกถ้าเบรกของน้องนะครับรถของน้องนะครับทีมของน้องเบรกไม่ครบ4ล้อนะครับ ทางกรรมการนะครับ ก็จะไม่ให้น้องผ่านเข้ารอบนะครับ ซึ่งถ้าน้อง ได้กลับไปแก้ไขแล้วนะครับ จนผ่านนะครับ ก็จะได้ไปพบกับด่านต่อไปนะครับ เป็นด่านตรวจน้อยนะครับ ตรวจน้อยคือตรวจเสียงนะครับ เสียงของท่อน้องนะครับ ท่อของน้องนะครับ น้องฟังจากหูนะครับ อาจจะคิดว่าไม่ดังนะครับ แต่จะมีเครื่องตรวจเสียงตรวจน้อยนะครับ ที่ความ ดังของเสียงนะครับ ท่อนะครับจะไม่เกิน 110 เดซิเบลนะครับขย้อยเข้าใจไหมครับผม น้องขย้อย ฟังนะครับตั้งใจฟังเป็นความรู้นะครับ อาจจะไม่เหมือนบั้งไฟนะครับ แต่ว่ามันก็จวดจ้าเหมือนกันนะครับ ครับผม
ก็อยากรู้ว่าอะไรออกตัวเร็วกว่ากัน
ครับผม 4นะครับ การแข่งขัน skip นะครับ skip คือการขับรถวนนะครับ เป็นเลข8นะครับ เพื่อต้องการหา เพื่อต้องการทราบนะครับ สมรรถนะของรถ Formula Student นะครับ ในการเลี้ยวแต่ละครั้งนะครับว่า ในการที่เราเลี้ยวด้วยความเร็วเท่านี้นะครับได้เลี้ยวมุมล้อเท่านี้นะครับ จะเกิดการเสียศูนย์และการทรงตัวของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ 4 คือการแข่งขันนะครับendurance นะครับ endurance คือการแข่งขันนะครับทั้งหมด 22 รอบนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ช่วงคือ 11 รอบนะครับ ซึ่งในกติกานะครับจะให้มีนักขับ ได้อย่างน้อย 2 คนนะครับ ซึ่งใน 11 รอบนักขับจะขับ ใน 21 รอบนะครับนักขับจะขับคนเดียวเลยก็ได้ หรือขับ 2 คนก็ได้นะครับ ซึ่งแล้วแต่เราจะแบ่งกันนะครับ ในการแข่งขันนี้นะครับ เป็นการแข่งขัน Formula Student นะครับ ซึ่งมีมา 3-4 ปีนะครับในประเทศไทย แต่ว่า ยังไม่นิยม ออกสื่อเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ผู้ที่สนับสนุนนะครับน้อยนะครับ ยังเป็นการแข่งขันภายในรั้วมหาลัยนะครับ ซึ่งพี่ๆก็อยากจะให้ชวนน้องๆนะครับ ได้ มาศึกษาด้วยกันนะครับ เรื่อง Formula Student นะครับ อยากให้รู้ว่ารถ Formula Student ทำยังไงนะครับ วันนี้ก็ พี่ก็ ขอฝากน้องๆแล้วกันนะครับ นิดนึงนะครับ ในการที่เราจะทำอะไรนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าถอยนะครับ อยากให้น้องๆสู้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็มารับไปสมัครได้นะกับพี่ได้นะครับนอกห้องนะครับ ผมก็ วันนี้ก็พี่ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่น้องๆทุกคนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ประจำรายวิชาด้วยกันครับผมครับ สวัสดีครับ